สวัสดีค่ะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเงินนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ เหมือนเดิมค่ะส้มดูหลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครทราบลัคนาดูตามลัคนาได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูตามราศีส้มก็ปักหมุดไว้ให้แล้วด้านล่างนะคะ ปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วนะคะ หลักการดูเนี่ยจะดูร่วมกันก็ได้นะคะ ถ้าเกิดลัคนากับราศีไม่ตรงกันจะดูร่วมกันก็ได้ หรือว่าต้องการที่จะดูตามลัคนานะคะ เห็นว่าลัคนาของตัวเองดูแล้วตรงมากกว่าก็ดูตามลัคนานะคะ เห็นว่าราศีตรงมากกว่าก็ดูตามราศีนะคะ เอาที่สบายใจเพราะว่าไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวนะในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายให้กับชาวสิงห์ส่วนใหญ่เยอะๆเลย เพราะฉะนั้นบางอย่างอาจจะตรงกับคุณบางอย่างอาจจะตรงกับชาวสิงห์ท่านอื่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วอย่าซีเรียส ดูแล้วรับไว้แต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาจะดีที่สุดนะคะ อชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ เพื่อให้ได้ ข้อมูลนะคะ การทำนายที่แม่นยำตัวต่อตัวนะคะ ก็แอด Line ไอ ดี มาสอบถามค่าครูมาจองคิวก่อนได้นะคะ โอเคเนาะนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงอะไรเล็ดลอดเข้ามาต้องขออภัยด้วยอืมนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์นี้มีการต้องการการปะทะค่ะชาวสิงห์งานเงินนะคะ ค่อนข้างสับสนวุ่นวายเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของงานได้ไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาเลย คุณอาจจะมีความสับสน คุณอาจจะต้องการการปะทะนะคะ ระหว่างการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนในที่ทำงานนะคะ รวมถึงมันจะมีการใช้คำพูดบางอย่างที่ทำให้เสน่ห์ของคุณในการประสานงานต่างๆ ลดลงไป ลดลงไปมากนะคะ มันคือไพ่อัศวินถือถ้วยหัวกลับนะคะ ถ้าอัศวินถือถ้วยหัวตั้งนี่เสน่ห์ดีมากในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าอันนี้มันหัวกลับนะคะ ชาวสิงห์ คุณอาจจะต้อง หันกลับมาพูดจาดีๆนิดนึง อย่าให้อารมณ์นำพานะคะ อย่าให้อารมณ์นำพาเราไปสู่ความหายนะนะคะ เพราะว่า ในเดือนกุมภาเนี่ยชาวสิงห์อาจจะใช้อารมณ์นำแล้วก็มีการพูดจาที่ไม่ดี เพราะว่าอะไรคุณอาจจะมีข้ออ้างว่าเฮ้ยก็คนที่ทำงานร่วมกับเราโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิง หรือหัวหน้างานเราเขาใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเราก่อนหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเกิดปัญหายิ่งถ้าคนนั้นอยู่ในระดับหัวหน้าเราด้วยก็ไม่โอเคนะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระงับอารมณ์ได้เนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างเอาแต่ใจด้วยนะจ๊ะนะคะ ได้ไพ่ The Empress หัวกลับด้วยอ่ะคือความใจเย็นค่อนข้างมีน้อยมากจริงนะคะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ คือฮอร์โมนแบบ สุดยอดเลยนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะชาวสิงห์นะคะคุณเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากแล้วก็เหมือนกับอยากได้อะไรต้องได้ต้องเป๊ะอะไรแบบนี้มันอาจจะสร้างความอึดอัดให้กับคนรอบข้างนะการ control แบบนี้นะคะบางคนเนี่ยทำงานนอกบ้านจนลืมที่จะมาเอาใจใส่แฟนหรือคนรอบข้างก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องระวังไว้ด้วยนิดนึงในเรื่องของเงินนะคะเงินเนี่ยมีภาระรอบข้างค่อนข้างเยอะมากแต่คุณก็พยายามที่จะจัดการ นะคะเงินที่จะได้จากการขายการอะไรอาจจะได้น้อยลง นะคะแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่จะมาอุปถัมภ์ในเรื่องของเงินเนี่ย ก็ยังมีน้อยอยู่นะคะแต่ว่าคุณใจสู้นะคะเดือนกุมภาคุณใจสู้คุณจะสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละชาวสิงห์นะคะมาดูงานเด่นนะคะคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วคุณอีโก้สูง นะคะยังไงคุณก็ต้องรอดอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วคุณก็รอดจริงแหละนะคะมาดูงานเด่นนะคะชาวสิงห์ งานเด่นคืองานที่แบบได้ทำแล้วก็ได้คิดอะไรคนเดียวอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ทำงานกับคนอื่นอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงทำได้แหละถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วคุณเอาไปปรับปรุงตัวเองให้ใจเย็นขึ้นนะคะงานที่ทำงานเดี่ยวๆคนเดียวเก้าดาบนะคะทำคนเดียวค่ะไม่ไม่ยุ่งกับใครใช้ไอเดียคนเดียวคิดคนเดียวจะดีนะคะอืมงานที่ไม่ต้องเสี่ยงอะงานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วแบบมีการรับประกันความเสี่ยงนะคะงานที่คุณได้ทำอะไรไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ต้องใช้อะไรมากงานตรงๆงานเป๊ะๆคุณชอบนะคะคุณจะทำมันได้ดีนะคะไม่เหมาะกับงานสีเทาหรือว่างานที่จะต้องใช้ความหัวหมอดารานักแสดงอะไรอย่างนี้คุณอาจจะไม่อยากทำเลยในช่วง ในในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมาดูโชคลาภกันค่ะโชคลาภชาวสิงห์ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะโชคลาภนะคะจะมาจากโซเชียลมีเดียอืม โชคลาภจะมาจากออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ ราหูเข้า ราหูเข้านิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะโชคลาภนะคะเท่าที่ส้มดูจากไพ่นี่ได้ไพ่แปดถ้วยโชคลาภจะมาจากแดนไกลหรือคนไกลนะคะจะมาจากโซเชียลมีเดียมาจากการแชทกันออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ที่ที่เคยอ่าไหม้ ที่ที่เคยไฟไหม้เป็นสถานที่สำคัญที่เคยไฟไหม้แล้วมอดแล้ว นะคะดูดีๆนะอืม ดูเลขกันค่ะ ชาวราศีสิงห์คะเลขนำโชคเลขอะไรจ๊ะ เลขแปดนะคะโอ้เลขแปดก็มาแรงนะนะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้ เลขแปดค่ะ The Hierophant เลขห้าค่ะเลขห้านะจ๊ะ อีกใบหนึ่งค่ะ The Hermit เลขเก้าค่ะ เลขแปด เลขห้า และเลขเก้านะ นะคะ โอเค มาดูกันบทสรุปสุขภาพด้วยนะคะ งานเงินต่างๆ บทสรุปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีอารมณ์เหวี่ยงจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่มีอารมณ์เหวี่ยงของคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยถูก มองเป็นจุดอ่อนนะ นะคะ ลดความดื้อลงหน่อย ทุกอย่างจะดีนะคะ ถ้าลดความดื้อลงทุกอย่างจะดีมาก คุณค่อนข้างจะชิลๆและในช่วงปลายๆ สุขภาพไม่มีปัญหาระวังพวก ออฟฟิศซินโดรม นะคะ เอ่อ The Emperor นะคะ พวก ออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังปวดไหล่เบาๆ นะคะ ยังไม่ถึงกับหนักมากนะคะ แต่ที่ต้องระวังคือส้มเห็นว่าอารมณ์อะค่ะ ค่อนข้างเหวี่ยงเยอะ มันเป็นการที่ชาวสิงห์เนี่ย อาจจะไปมองหาจุดอ่อนคนอื่นในระหว่างที่ทำงาน แล้วก็โดนขัดแข้งขัดขากลับมา มันก็เลยอาจจะเกิดการตีกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่จะไปปะทะกับคนอื่นนี้ให้มากเลย อารมณ์เนี่ยไม่เหมือนไฟในเดือนกุมภาเนี้ยชาวสิงห์ ทั้งๆที่คุณเป็นชาวธาตุไฟ แต่อารมณ์คุณเหมือนลม ลมที่แกว่งและพัดเหวี่ยงเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ด้วยนะ ระวังคนมาจับผิดจุดอ่อนคุณ เพราะว่าไม่พอใจคุณนั่นแหละนะคะ ต้องระวังให้มากนะคะ แต่ว่าโอเค งานจะสบายไปเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องไปหาเรื่องเขา แล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขาด้วย จะดี ดีต่อใจนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ทั้งในเรื่องของงานเงินความก้าวหน้า หัวหน้าก็จะรักใคร่เอ็นดูคุณนะคะ หลักที่จะทำให้ชาวสำหรับไพ่ยิปซีนะ ที่จะทำให้ชาวสิงห์มีความสุขมากที่สุดคือการช่างมันเนาะ ต้องดูดเสียงไหม ช่างมัน นะ คือช่างมันไปบ้างอ่ะ เออ นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากนะคะ อืม โอเค ในเรื่องเงินเนี่ยก็โอเคดีนะคะ อืม โอเค คุณอาจจะมีภาระ แต่ว่ามันจะสบายตัวหน่อยหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณจะสามารถดูแลตัวเองและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีปัญหามาดูไพ่ Oracle นะคะ New Career นะคะ ชาวสิงห์คะ คุณอาจจะได้มีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ บ้านใหม่ที่ใหม่ๆ นะคะ อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นสิ่งที่ดีทุกเรื่องนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย Marriage หลายคนอาจจะมีการมั่นหมายหรือแพลนในการแต่งงานกันแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย บางคนอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆกันกับคุณแฟนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ Travel ค่ะ หาเวลาไปเที่ยวบ้าง อืม นะคะ ใช่และไพ่หกไม้เท้านะคะ มันอาจจะเป็นความชิลหรือว่าการไปเที่ยวก็ได้นะคะ ซึ่ง เป็นการปลดปล่อยปลดปล่อยอารมณ์ความเหวี่ยงของคุณให้มันน้อยลงนะคะแล้วก็ทำให้ไอเดียของคุณรวมถึงความคิดในการที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณจากในแง่ลบหรือความเครียดมากๆการ control ตัวเองมากๆให้มันเป็นบวกมากขึ้นให้มันสบายๆมากขึ้นหาเวลาไปเที่ยวจะดีที่สุดนะคะโอเคหาเวลาพักผ่อนบ้างอ่ะอืมนะคะก็ดูตามกำลังเนาะดูดูตามกำลังทรัพย์นะคะเอาที่แบบสบายๆเราไม่ไม่หน่วงเกินไปนะคะขอบคุณชาวสิงห์มากๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ส้มหวังว่าจะได้มีการนำเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาไปใช้นะคะแล้วก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนนะคะมีการเงินการงานที่ดีมีความก้าวหน้าแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนมีโชคลาภทุกคนนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ